นะ ก็มาลงกล้องนะครับเนาะเป็นตะกรุดนะครับหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเนาะที่นะครับดู ลักนะครับเก่านะครับเนาะเชือกเก่าโลหะเก่านะครับตะกั่วนมผสมประหลอดได้ไหมครับ ลักแท้ผมเน้นตลอดจะมันนะเห็นไหมครับ เชือกปอป่านดูไขตะกั่วนมนะครับ นี่ ขาวๆเหลืองๆนะครับเนาะ นี่ตะกั่วนมผสมประหลอดจะเป็นวันนะอย่างนี้นะครับจะนิ่มนะเห็นไหมครับตะกั่วรวมกันหมดแล้วนะครับ ดูนะครับ มันครับนะครับ ดูนะครับ รักแท้จะมันนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้เป็นไขวัวแล้วนะเห็นไหมครับไขวัวหลวงพ่อเนียมนะครับเนาะ ปู่ศุขกับพ่อเนียมก็ยุคใกล้ๆกันนะครับเนาะห่างกันแค่10 กว่าปีนะครับ ดูนะครับ นี่นะเว้ย ตะกั่วรวมกันหมดแล้วดูไขตะกั่วไขขาวเห็นไหมครับไขขาวไขเหลืองนะครับเนาะ นะครับคือดอกเนี้ยอยากให้จำกันก็คือลักจำดีๆนะครับลักแท้จะมันอย่างเงี้ยไม่มีนะครับ แล้วก็ตะกั่วนะครับตะกั่วนมผสมประหลอดนะครับหน่อย นี่นะครับเนาะ ดูนะตะกั่วนมผสมประหลอดจะนิ่มนะครับจะรวมกันนะครับ เห็นไหมครับ จะรวมกันนะครับเนาะ แล้วก็นี่ไขตะกั่วเห็นไหมครับ นี่นะครับ มันต่อยอดได้ครับทำไมผมถึงเน้นนะครับ <coughs> มันต่อยอดได้ครับนะครับ ตะกั่วอย่างนี้เอาไปดูประภามณฑลหลวงปู่ศุขนะครับไปดูหลวงพ่อเนียมนะครับ มันต่อยอดได้ครับนะครับผมถึงเน้นนะไม่มีครับเห็นไหมครับ รักอย่างนี้นะครับก็ไปดูตะกรุดเก่าๆทุกได้ทุกหลวงพ่อครับนะครับมันต่อยอดได้ครับผมถึงให้เน้นนะครับให้จำวันนะพวกนี้ไปนะไม่มีนะครับ นี่นะครับก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่เช่นเคยนั่นแหละนะครับที่แวะเข้ามารับชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้กัน เสมอมานะครับเนาะแล้วก็ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้ผมก็ด้วยแล้วกันนะครับนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ